ภายหลังตัวแทนของเครือบริษัทเบทาโกรชี้แจงกรณีถูกร้องเรียนว่ามีพฤติกรรมการทุ่มตลาดโดยการขายไข่ไก่ถูกกว่าเกษตรกรรายย่อยฟองละสามสิบสตางค์นั้นนายสันติสารถวัลย์แพทย์รองอธิบดีกรมการค้าภายในได้กล่าวว่าบริษัทเบทาโกรยอมรับว่าขายไข่ไก่ต่ำกว่าราคาตลาดจริงเนื่องจากบริษัทประสบปัญหาไข่ไก่ล้นตลาดทำให้ต้องเร่งระบายผลผลิตซึ่งเอกชนหลายรายก็มีพฤติกรรมในลักษณะเดียวกันซึ่งเรื่องนี้กรมการค้าภายในเห็นว่าไม่ได้มีพฤติกรรมการทุ่มตลาดหรือกีดกันผู้ค้ารายอื่นออกจากตลาดและไม่มีความผิดตามกฎหมาย
เขาบอกในแง่ธุรกิจเนี่ยในเมื่อ ของมันล้นมากๆเขาจำเป็นต้องขายเพื่อที่จะ ผ่อนคลายเรื่องของ ค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ แล้วในส่วนของ ที่เราตรวจสอบดูนะฮะก็เขาคิดว่า ราคาราคาจำหน่ายเขาก็ยังไม่ถึงกับผิดปกติเท่าไหร่
ปัญหาไข่ไก่ล้นตลาดเป็นผลกระทบจากการเปิดนำเข้าเสรีพ่อพันธุ์ไก่ไข่ทำให้ขณะนี้มีพ่อแม่พันธุ์เข้ามาจำนวนมากและผลผลิตก็ออกมามากเช่นกันโดยไข่ที่ออกมาล้นตลาดส่วนใหญ่เป็นไข่ขนาดเล็กเพราะมีแม่ไก่สาวเป็นจำนวนมากนอกจากนี้ยังส่งผลกระทบไปถึงการจำหน่ายลูกไก่ที่ราคาตกเหลือเพียงตัวละสามบาทจากเดิมอยู่ที่ตัวละ ยี่สิบหกถึงสามสิบ บาทดังนั้นในการประชุมคณะกรรมการนโยบายพัฒนาไข่และผลิตภัณฑ์หรือว่าเอ็กบอร์ดในครั้งหน้าจะมีการนำเสนอข้อมูลดังกล่าวเพื่อนำไปสู่การทบทวนมาตรการนำเข้าพ่อแม่พันธุ์ไก่เสรีต่อไป